ต่อไปนะครับจะเป็นอันนี้จะเป็นคลิปวิธีการถอดล้อนะครับผมหรือจะเป็นการถอดกล่องแล้วก็ถอดล้อนะครับผมมีสองแบบเลยนะครับ กรณีแรกนะครับ ลูกค้าก็ถอดเบาะก่อนก็คือถอดอ่าเปิดน็อตสี่จุดนี้ก่อน จากก่อนที่จะอะไรนะครับ อย่าลืมปิดเบรกเกอร์ด้วยนะครับผมทุกครั้งเลย เลยแล้วก็ค่อยๆถอดออกนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นสาย
น็อตเบรกเกอร์
สายน็อตเบรกเกอร์ต้องถอดตรงนี้ก่อนครับ ออกก่อน โอเค นี่ได้แล้วลูกค้าต้องอ่าถอดตรงนี้ออกก่อนครับ มันจะมีขั้ว
ฮับ ยู เอส บี อืม
นี่ถอดเสร็จแล้ว โอเค อันนี้ก็ยกเบาะออกได้เลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้สำหรับกล่องนะครับผมกล่องควบคุม
นี่ครับ
นี่เลยก็เห็นกล่องแล้วลูกค้าก็สามารถอันนี้ได้
ไล่ไล่สายไล่สายมอเตอร์ขึ้นมา
ใช่ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสายมอเตอร์นะครับผมเส้นสีส้ม
ไล่ขึ้นมา
ก็คือไล่ไล่ขึ้นมาครับว่าสายเส้นสีส้ม
ไปไหน
หรือสายมอเตอร์ไปประจบอยู่ตรงไหนนะครับ
นี่ครับ มันก็จะเป็นสามเส้นนี้
อ่าโอเคสามเส้น
โอเค ก็คลายน็อตออก
อ่าฮะ คลายน็อตออก ใช่ไหม
คลายน็อตออกให้หมดสามตัว
อืมโอเคก็คือ
คลายน็อตเนี่ยสามตัวเนี่ยเหลืองเขียวน้ำเงิน
คลายน็อตสามตัวนี้ ออกทั้งหมดสามตัว
ออกแล้วก็มันจะมีสาย สายฮอลเซนเซอร์ เส้นนี้ นี่จะเป็นเส้นเล็กๆ
อืม
มันจะติดมาก็เอาปลักออก
ปึ๊บอ่าถอดตรงนี้ออก
แล้วก็ล่นสายออก
แล้วก็ล่นสาย
แกะสายออกแค่นี้
อ๋อแล้วก็แกะตรงนี้ออกแกะแล้วก็ดึงสายออกมาโอเคถ้าดึงสายออกมาได้แล้วนะครับผมต่อไป จะถอดล้อยังไงได้บ้าง ก็คือถอด บังโคลน เขาเรียกว่าอ่าสวิงอาร์มกรอบสวิงอาร์มออกก่อน ถอดสวิงอาร์มออกเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็บิดนี่คลายปั๊มเบรก
คลายน็อตปั๊มเบรก
ถอด ถอดปั๊มเบรกออก
ใช้กุญแจเบอร์
เบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสองนะครับ
สองตัวนี้นะ
นี่เลยครับ เสร็จแล้วถอดปั๊มเบรกออกมา โอเค
แล้วก็
จากนั้น
ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ด
บล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ
คลาย สองตัวนี้ คลายน็อตล็อก
นี่บล็อกใหญ่ ค่อนข้างแน่น แล้วก็ฝั่งนี้ต่อนะครับ ชนนั่นน่ะ
แล้วก็ เป็นน็อตเบอร์สิบ
แล้วก็ใช้น็อตเบอร์สิบ โอเค
เป็นบล็อกก็ได้เป็น ประแจ ก็ได้ขายออกหมดสองข้าง
แล้วก็อีกข้างนึง โอเค แล้วก็ถอดหางปลาออก ทั้งสองด้าน
เราออกได้เลย
เมื่อล่นสายมาได้แล้วนะครับ ก็ดึงล้อออกได้ เนี่ยค่อยๆดึงออกมา อ่าโอเค นี่เลยก็คือดึงล้อออกมาแล้ว จากนั้นลูกค้าก็เอา
มีรู
ล้อ นี่เลยมันจะมีตัวเขาเรียกบ่วงถอดออกให้หมดครับ
โอเคจบคลิป
ก็ประมาณนี้ครับผมในการถอดล้อนะครับ แล้วก็ส่วนสำหรับล้อ Double Eight ตัวนี้ก็ Super Ace Double Eight หรือว่าตัว สองพัน วัตต์ขึ้นไป แนะนำว่าให้ใช้เครื่องใหญ่นะครับในการถอดเพราะว่ามันต้อง เพราะว่าตัวยางเขาค่อนข้างใหญ่นะครับผมต้องใช้เครื่องในการถอดนะครับ โอเคครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ